สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมผ่านทาง Facebook Live นะคะ เพจเทศบาลนครภูเก็ต และสวัสดีพี่ๆเทศบาลนครภูเก็ตทุกท่านเลยค่ะ พบกับรายการเสิร์ฟข่าวกับนครภูเก็ตประจำวันศุกร์นะคะ วันนี้ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ กับดิฉันพินรีมนจริงค่ะ
และดิฉันปัณฑิกาโจสกุลไพศาลค่ะ
คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรับชมรายการของทางเทศบาลนครภูเก็ตของเรานะคะ ได้ผ่านทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ทั้งแบบรายการสดหรือว่าย้อนหลังนะคะ ได้ที่เพจ Facebook เทศบาลนครภูเก็ต YouTube หรือว่า TikTok เทศบาลนครภูเก็ตนั่นเองค่ะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ เราไปติดตามข่าวสารสภาพพยากรณ์อากาศจังหวัดภูเก็ตจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกจากน้องเฟิร์นกันค่ะ
ค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ออกพยากรณ์อากาศพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ มีเมฆบางส่วน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ดวงอาทิตย์ขึ้นวันพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ จังหวัดภูเก็ตของเรานะคะ ก็จะมีอากาศร้อนมากในช่วงกลางวัน และจะมีอากาศที่เย็นๆนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะเราไปเริ่มต้นกันที่เทศบาลนครภูเก็ต ประชุมคณะกรรมการกรม การจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคมกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ สินสวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดภูเก็ต ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายกองเอกอดุลชูทอง นายธีรพงษ์ช่วยชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายเชื้อคงจีน เลขานุการนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วม ณ ห้องประชุมเจ้าฟ้าชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สำหรับการประชุมกรมการจังหวัดนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะก็เป็นการประชุมหน่วยงานภาครัฐนะคะ ทุกภาคส่วนเลยค่ะเพื่อติดตามแล้วก็หารือร่วมกันนะคะในการบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆนะคะในทุกๆด้านของจังหวัดภูเก็ตของเราค่ะข่าวต่อไปนะคะเราเดินทางไปร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการจัดการระบบการจราจรทางบกจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์สินสวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดภูเก็ต ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายสุวิทย์นะคะพันเสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักช่างเทศบาลนครภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมเจ้าฟ้าชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ค่ะ โดยนะคะมีการติดตามความคืบหน้าโครงการ ทางพิเศษจังหวัดภูเก็ตระยะที่หนึ่ง ช่วงของกระทู้ถึงป่าตอง แล้วก็ระยะที่สอง สองช่วงนะคะ ก็เป็นเมืองใหม่ค่ะ แล้วก็เกาะแก้ว แล้วก็ถึงกระทู้ค่ะ ซึ่งมีกำหนดการนะคะ แล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ แล้วก็เตรียมประกาศนะคะ การประกวดราคาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ รวมถึงโครงการนะคะ การระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่หนึ่ง โครงการขยายช่องจราจรทางหลวง โครงการพัฒนาโครงข่ายขนส่งสาธารณะ และโครงการเชื่อมโยงการขนส่งทางน้ำ พร้อมเห็นชอบนะคะ มาตรการการจัดจราจรในจุดสำคัญ อาทิเช่น อุโมงค์ดาราสมุทรนะคะ แล้วก็แยกถนนขวาง ถึงถนนเจ้าฟ้าตะวันตกค่ะ เพื่อให้การจราจรมีความคล่องตัวแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยในที่ประชุมนะคะ คุณผู้ชมก็ได้มีการติดตามความคืบหน้าค่ะ โครงการการคมนาคมสำคัญ แล้วก็แนวทางการจัดการจราจร เพื่อแก้ไขปัญหาความแออัด แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางของพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เราไปที่การประชุมแลกเปลี่ยนปัญหาความรู้ด้านสุขภาพประจำเดือนมกราคมกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกา นายประสิทธิ์ สินสวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เป็นประธานการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้สุขภาพ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนางสาวแอนนาสำราญ รองปลัดเทศบาลนครภูเก็ต ว่าที่ร้อยตรีเรืองฤทธิ์ฤทธาภัย ผู้อำนวยการกองการแพทย์ เจ้าหน้าที่กองการแพทย์เข้าร่วม ณ ห้องประชุมศูนย์บริการสาธารณสุขหนึ่ง กองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ต การประชุมครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ด้านสุขภาพ การดูแลตนเอง และการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน โดยมีการนำเสนอข้อมูลด้านการส่งเสริมข้อมูล ส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค รวมถึงการพัฒนางานบริการทางการแพทย์ ให้ประสิทธิภาพมีมีความสอดคล้องและกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้สุขภาพนะคะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่กองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตของเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะนะคะแล้วก็แนวทางการดำเนินงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็เรื่องของสุขภาพที่ดีของประชาชนในเขตเทศบาลนครภูเก็ตอย่างยั่งยืนค่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะคะที่งานประชุมหารือแนวทางการจัดการทำแผนบริหารจัดการขยะจังหวัดภูเก็ตค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์สินสวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ร่วมการประชุมหารือแนวทางการจัดทำแผนบริหารจัดการขยะจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายณรงค์อ่อนอิน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุม ตามนโยบายและก็ข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเพื่อบูรณาการการแก้ไขปัญหาขยะอย่างเป็นระบบและยั่งยืน พร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่กลุ่มงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักช่างเทศบาลนครภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมนะคะ มุกอันดาชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตค่ะที่ประชุมก็ได้มีการรับทราบข้อมูลสถานการณ์เกี่ยวกับปัญหาของขยะจังหวัดภูเก็ต การบริหารจัดการขยะที่ผ่านมา ตลอดจนปัญหาอุปสรรค และก็ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน จากสำนักงานส่งเสริมปกครองท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เทศบาลนครภูเก็ตค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้ร่วมกันหารือแนวทางการจัดทำแผนบริการจัดการขยะจังหวัดภูเก็ตในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว โดยได้มุ่งเน้นนะคะเรื่องของการลดปริมาณขยะต้นทาง การคัดแยกขยะอินทรีย์อย่างถูกวิธี การรณรงค์ลดใช้พลาสติกและโฟมในหน่วยงานราชการ การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการขยะอินทรีย์ รวมถึงการเร่งรัดติดตามการก่อสร้างโรงกำจัดขยะโรงที่สองของทางเทศบาลนครภูเก็ตด้วยค่ะ ก็สำหรับการประชุมนะคะหารือการจัดทำแผนการบริหารจัดการขยะจังหวัดภูเก็ตก็มีเป้าหมายนะคะเพื่อให้จังหวัดภูเก็ตของเรามีแผนการบริหารจัดการขยะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครอบคลุมทุกมิติแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนในระยะยาวด้วยค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
การใช้งานระบบขอใช้บริการรถดูดสิ่งปฏิกูล สามารถเข้าใช้งานระบบขอใช้บริการรถดูดสิ่งปฏิกูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ต ซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นเลือกบริการดูดสิ่งปฏิกูล หรือเข้าใช้งานระบบขอใช้บริการรถดูดสิ่งปฏิกูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดอท ภูเก็ตซิตี้ ดอท โก ดอท ที เอช ขั้นตอนการขอใช้บริการรถดูดสิ่งปฏิกูล หนึ่ง เลือกปุ่มกดเพื่อขอใช้บริการหรือแบบฟอร์มขอใช้บริการที่แถบเมนูด้านบน สอง ใส่ข้อมูลในแต่ละช่อง บังคับให้ใส่ข้อมูลในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจัน ในช่องวันที่ขอให้ดำเนินการสามารถคลิกเพื่อดูวันที่ว่างสำหรับการใช้บริการได้ สี่ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วเลือกปุ่มบันทึกข้อมูล ห้า สแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินและอัปโหลดหลักฐานการชำระเงินที่ปุ่มอัปโหลด หก ตรวจสอบสถานะดำเนินการที่แถบเมนูด้านบน เพียงเท่านี้การลงทะเบียนการใช้งานขอใช้บริการรถดูดสิ่งปฏิกูลก็เรียบร้อย
ค่ะก็กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเสิร์ฟข่าวกับนครภูเก็ตประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะเริ่มกันที่ข่าวเทศบาลนครภูเก็ตให้การต้อนรับคณะนะคะจากเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกา นายประสิทธิ์สินสวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตเป็นประธานนะคะต้อนรับนายนิติสิริชัยนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยพร้อมคณะตำบลเขาย้อยนะคะอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานเรื่องการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนของทางเทศบาลนครภูเก็ตค่ะโดยมีนายเชื้อคงจีนเลขานุการนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรวมถึงนายศิรวิทย์จันทิราสมาชิกสภาเทศบาลนครภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับค่ะณห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ลานมังกรชั้นสองเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ สำหรับบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมการต้อนรับก็เช่นเคยค่ะเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะเทศบาลนครภูเก็ตของเราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็คณะดูงานทุกท่านทุกๆหน่วยงานเลยนะคะมาชมความสวยงามของเทศบาลนครภูเก็ตแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการของทางเทศบาลนครภูเก็ตในทุกๆด้านเลยค่ะ
ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เราไปติดตามภารกิจของท่านรอง รองนายกเทศมนตรีรองพิบูลศักดิ์กิติธรกุลกันบ้างค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา นายพิบูลศักดิ์กิติธรกุล รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการ ที่ยื่นเรื่องขออนุญาตประกอบกิจการในเขตเทศบาลนครภูเก็ต โดยมีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครภูเก็ต ผู้ประกอบการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณถนนเยาวราชซอยหนึ่งค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องการเปิดร้านในเขตเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ ก็ต้องขอใบอนุญาตที่ถูกต้อง และเจ้าทางเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ก็จะไปลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความสะอาดและความปลอดภัยของอุปกรณ์ต่างๆภายในร้าน ก่อนจะให้อนุญาตเปิดร้านได้ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เราไปลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลข้อร้องเรียนกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายพิบูลศักดิ์กิติธรกุล รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อร้องเรียน เรื่องเสียงรบกวน โดยมีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครภูเก็ต ผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณถนนเยาวราชซอยเดชานรงค์ค่ะ
ค่ะก็ สำหรับเรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆนะคะเทศบาลนครภูเก็ตของเราก็ไม่เคยละเลยนะคะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะทั้งคณะผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องก็จะมีการลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบปัญหาต่างๆแล้วก็เข้าสู่กระบวนการปรึกษาหารือเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนั่นเองค่ะข่าวต่อไปนะคะเราเดินทางไปร่วมประชุมรับฟัง ข้อคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนค่ะการดำเนินการเรื่องมาตรการการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจากต้นทางค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา นายพิบูลศักดิ์กิติธรกุล รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ร่วมประชุมรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการดำเนินการตามประกาศจังหวัดภูเก็ต เรื่องมาตรการการบริหารจัดการขยะมูลฝอยต้นทางของจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายอาวุธหนูเชษฐ์นะคะ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ เจ้าหน้าที่กลุ่มงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักช่างเทศบาลนครภูเก็ต และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ ณ ห้องประชุมชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง และในเวลาต่อมานะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกา นายพิบูลศักดิ์กิติธรกุล รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ก็ร่วมประชุมรับฟัง ข้อมูลเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการดำเนินการตามประกาศจังหวัดภูเก็ต เรื่องมาตรการการบริหารจัดการขยะมูลฝอยต้นทางของจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายวรรณยุทธนะคะ สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ เจ้าหน้าที่กลุ่มงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักช่างเทศบาลนครภูเก็ต รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ ณ ห้องประชุมนะคะ เทศบาลเมืองกระทู้ ชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองกระทู้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายพิบูลศักดิ์กิติธรกุล รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต พร้อมกับคณะทำงานก็ได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจ ณ เทศบาลเมืองป่าตอง และเทศบาลเมืองกระทู้ เพื่อศึกษาดูแนวทางการบริหารจัดการขยะในพื้นที่จริง พร้อมรับฟังปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และพัฒนาระบบการจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดภูเก็ต ให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่ โดยการดำเนินการดังกล่าวนะคะ ก็เป็นไปตามประกาศของจังหวัดภูเก็ต เรื่องมาตรการการบริหารจัดการขยะมูลฝอยต้นทาง และสอดคล้องกับประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดการมูลฝอยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีผลบังคับใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการประชุมนะคะ คุณผู้ชมในครั้งนี้ก็เป็นการมุ่งเน้นค่ะ เรื่องการลดปริมาณขยะอินทรีย์ตั้งแต่ต้นทางนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการคัดแยกขยะ แล้วก็นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมมาใช้ รวมถึงเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจ แล้วก็ประชาชนอย่างเป็นระบบค่ะ
ค่ะข่าวต่อไปนะคะเราไปดูกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างค่ะ ค่ะเทศบาลนครภูเก็ตนะคะเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเพื่อสรรหาเลือกและเลือกสรรเป็นพนักงานจ้างรวม สิบสี่ อัตราดังนี้ค่ะ ตำแหน่งที่รับสมัครนะคะ หนึ่ง พนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ช่วยกลุ่มวิชาพลศึกษาจำนวนหนึ่งอัตรา ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ช่วยกลุ่มวิชาการศึกษาพิเศษจำนวนสามอัตรา สอง พนักงานจ้างทั่วไปตำแหน่งภารโรงจำนวนเจ็ดอัตรา ตำแหน่งคนงานจำนวนสองอัตรา จำนวน ขออภัยค่ะ ตำแหน่งคนครัวจำนวนหนึ่งอัตราค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลด ใบสมัครได้ทางเว็บไซต์ phuket city dot go dot th หรือขอรับใบสมัครและยื่นใบสมัครพร้อมหลักฐานด้วยตนเอง ตั้งแต่วันที่สอง ถึงวันที่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันและเวลาราชการ เว้นวันหยุดราชการ ณ ฝ่ายบุคคล เฮ้ย ขออภัยค่ะ ฝ่ายบุคลากรทางการศึกษากองการเจ้าหน้าที่ชั้นเจ็ด เทศบาลนครภูเก็ต โปรดแต่งกายด้วยชุดสุภาพ โดยตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก ส อง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หก ต่อ หกศูนย์เจ็ด ค่ะ
ค่ะก็เน้นย้ำนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่นะคะณกองการเจ้าหน้าที่นะคะชั้นเจ็ดค่ะเทศบาลนครภูเก็ตค่ะแล้วก็สมัครได้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะในวันและเวลาราชการด้วยค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะจะมาเป็นครอบครัวนะคะของทางเทศบาลนครภูเก็ตของเราก็เข้ามาสมัครกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะคะข่าวสารสมบูรณ์ค่ะทางทีมงานรายการเสิร์ฟข่าวกับนครภูเก็ตก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะวันนี้ผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะคะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะเน้นย้ำกันนะคะถ้าคุณรักภูเก็ตเรามาพัฒนาไปด้วยกันเทศบาลนครภูเก็ตเพื่อประชาชนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ